สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้ค่ะ บ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้นะคะ ก็เสร็จไปหลายขั้นตอนแล้วนะ ในส่วนของมุงหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภายในนะคะ ห้องโถงห้องนอนสีฝ้าเสร็จเรียบร้อยสายไฟเรียบร้อยแล้วในส่วนของภายนอกนะ สีภายนอกก็ทาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสนัทพาไปดูรายละเอียดบ้านหลังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้นะ บ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้ในส่วนของหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ภายนอกภายในนะในโซนห้องโถงห้องนอนก็ตีฝ้าเสร็จเรียบร้อยเดินไฟเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของภายนอก ในโซนห้องโถงและห้องนอน ภายนอกนะคะ ทาสีจริงแล้วบ้านหลังนี้โทนสีเทานะ หลังคาสีน้ำเงิน ใต้ชายคาฉลุด้วยไม้ฝาเชอร่านะ ก็ทาทับด้วยสีเทาเข้มค่ะ ตอนนี้สนัทยืนอยู่ทางด้านหน้าบ้าน ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านซ้ายนะ ตรงด้านซ้ายนี้จะเป็นทรงจั่วนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายทรงจั่วตรงนี้จะเป็นในโซนของห้องน้ำและห้องซักล้าง บ้านหลังนี้ออกแบบได้สวยมากค่ะทุกคนมาตรฐานมากเลย ฝั่งนี้นะคะจะเป็นทางด้านขวา ด้านขวาจะเป็นในโซนของห้องนอนห้องที่1ห้องที่2และห้องน้ำบ้านหลังนี้2ห้องนอน2ห้องน้ำนะในส่วนของด้านนอกก็ ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว โคมไฟด้านนอกนะคะ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ในส่วนของหน้าต่างขอบหน้าต่างนะ ก็ติดตั้งขอบบัว เสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันเดี๋ยวไปดูขอบบัวนะว่าเป็นบัวอะไร ในส่วนของขอบบัวนะ ก็จะเป็นบัวป่าเชอร่านะ ตรงนี้ก็เช่นกันทาทับด้วยสีส้มตกแต่งขอบแบบนี้ โคมไฟด้านนอกนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้จะเป็นในโซนของห้องนอนนะ ห้องนอนห้องที่1ห้องนอนห้องที่1นะ จะมีห้องน้ำในตัวด้วย เดี๋ยวสนัทพาดูด้านนอกก่อนเนาะ สีทาภายนอกจะออกโทนสีเทา ตกแต่งขอบ คานด้วยเชอร่านะคะ ตอนนี้สนัทพาดูด้านนอกรอบๆก่อนนะในโซนนี้จะเป็นในโซนของห้องนอนห้องที่1ห้องที่2และห้องน้ำ ห้องที่1จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะนี่ฝั่งทางนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ของหลังคาตัวบ้านนะก็ความสูงของดั้งอยู่ที่ 1.50 เมตร ด้านหลังก็จะประมาณนี้ ด้านหลังนี้นะคะก็จะต่อเติมออกไปอีกนะเป็นในโซนของห้องครัวค่ะ ค่ะและตรงนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านเดี๋ยวสนัทพาไปดูรายละเอียดภายในค่ะ ในโซนระเบียงหน้าบ้านนะความกว้างอยู่ที่ 5.50 เมตรคูณ 2.20 เมตร กว้างแบบนี้เลยนะคะ 2.20 เมตรคูณ 5.50 เมตร ยาวมาเป็นรูปทรง L แบบนี้เลย ฝั่งนี้นะก็จะเป็นฝั่ง ทางด้านจั่วนะคะหลังคาจั่ว จะเป็นในโซนของห้องน้ำและห้องซักล้างห้องน้ำห้องที่2นะคะ ตอนนี้ภายนอกนะก็ทาสีแล้วนะคะออกโทนสีเทาสีเทาทั้งภายนอกภายในนะคะทุกคน ฝั่งทางห้องน้ำห้องที่2ก็ลงสีรองพื้นแล้ว ตรงนี้นะก็จะเป็นในโซนของห้องนอนห้องที่1ห้องที่1ก็จะยื่นยาวออกไปอีกนะคะ1.80 เมตรนะยาวกว่าระเบียงหันกลับมานะคะเราก็จะเห็นห้องโถงห้องโถงก็ตีฝ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว บริเวณห้องโถงนะคะก็โล่งมากเลยความกว้างอยู่ที่ 3.50 เมตรคูณ 6 เมตรพื้นที่ใช้สอยห้องโถงนะคะ 22.60 ตารางเมตรค่ะ หมุนให้ดูรอบเลย นี่เลยห้องโถงโล่งกว้างมากวางตำแหน่งบ้านตำแหน่งห้องได้ดีนะก็จะได้ห้องโถงภายในในโซนตรงกลางนะคะโล่งแบบนี้เลย สไตล์ฝ้าห้องโถงนะก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟ ดาวไลท์ในห้องโถงทั้งหมดนะจะใส่ทั้งหมด7ดวง จะมี1ดวงนะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องที่1ที่2เนาะ ในโซนของห้องโถงก็จะมีดาวไลท์อยู่6ดวง แล้วก็จะมีไฟโชว์อยู่ด้วยนะคะตรงกลาง ภายในทาสีจริงแล้วนะคะก็จะออกโทนสีเทา สีเทาทั้งภายนอกภายในเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ด้านหน้าบ้านนะคะสานะก็ยืนอยู่บริเวณห้องโถงนะ มองไปทางด้านหน้าบ้านนะโล่งกว้างแบบนี้เลย บ้านหลังนี้โล่งมากสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ นี่สานะพามาชมห้องที่1 ในโซนของห้องที่1นะโล่งกว้างมากค่ะทุกคนหน้าต่างนะก็มีส่วนทำให้บ้านดูสว่างโล่ง ความกว้างของห้องที่1นะกว้าง4 คูณ 4 เมตร สำหรับรายละเอียดงานโครงสร้างบ้านหลังนี้นะ FC สามารถเข้าไปรับชมได้ EP 1 2 3 นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้ว สีภายในทาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ในส่วนของฝ้าจะเป็นฝ้าเรียบนะ ไฟก็ดาวไลท์นะคะ2ดวงในโซนของห้องนอน ความกว้างก็อยู่ที่4 คูณ 4 เมตร ภายในก็ทาสีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง ห้องนอนห้องโถง สีก็จะออกโทนสีเทาอ่อนนะคะ ห้องที่1ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย อันนี้สนัดให้ดูโดยรอบห้องที่1ก่อนเนาะ ห้องที่1จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ความกว้างของห้องน้ำก็อยู่ที่2.50 เมตรคูณ2.50 เมตร ในโซนของห้องน้ำฉาบไปได้แล้วบางส่วนเนาะยังไม่ได้ตีฝ้าค่ะ บรรยากาศห้องที่1ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมห้องที่2กัน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องที่2นะคะ ความกว้างก็อยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตร ห้องที่2จะมีหน้าต่างบานเลื่อนอยู่2ช่อง หน้าต่างกว้างมากๆ ในส่วนของฝ้าห้องนอนนะจะเป็นฝ้าเรียบสไตล์ฝ้าเรียบ ห้องที่2ดาวไลท์2ดวง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังมองจากหน้าต่างห้องที่2นะก็จะประมาณนี้ก็จะเห็นคุณช่างนะคะกำลัง ตีฝ้ารอบนอกในโซนซักล้าง บรรยากาศรอบนอกก็จะประมาณนี้ ค่ะและนี่ก็เป็นภาพโดยรวมห้องที่2ห้องที่2ก็จะประมาณนี้นะ ในส่วนบริเวณด้านหน้าระหว่างห้องที่2ห้องที่1นะก็จะมีพื้นที่กว้างอยู่ประมาณ1เมตร60 เซนติเมตร จะเห็นห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลย หลังนี้กระทัดรัดนะคะทุกคนกระทัดรัดมาก พื้นที่ใช้สอย 64 ตารางเมตร แต่คุณช่างออกแบบมาได้ดีมาก วางตำแหน่งได้ดีนะคะ บ้านก็เลยดูโล่งกว้าง นี่สนัทพามาดูด้านหลังนะคะ บริเวณด้านหลังนี้นะก็ เห็นคุณช่างบอกว่าจะต่อเติมอีกนะ เป็นในโซนของห้องครัว อันนี้สนัทจะมาอัปเดตอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงเดี๋ยวสนัทให้ชม สนัทให้ชมห้องน้ำห้องที่2นะ ภายในก็ยังไม่ได้ฉาบเช่นกันค่ะ ยังไม่ได้ตีฝ้าเช่นกันนะ ในโซนของห้องน้ำ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางด้านหลังคาทรงจั่วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะและสำหรับบ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้นะเป็นบ้านเหมาเบ็ดเสร็จ คุณช่างก็เหมาเบ็ดเสร็จวัสดุบวกค่าแรงของช่างเองเลยนะคะอยู่ที่ 650,000 บาท 650,000 บาทนี้ได้64 ตารางเมตรนะคะและในส่วนที่จะต่อเติมออกไปอีกเป็นห้องครัวนั้น ยังไม่ได้คิดราคาค่ะ บ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้นะเป็นทีมงานช่างพัดนะคะก็ติดต่อสอบถามสาวนัทมาได้ที่แฟนเพจ Facebook สาวนัทบ้านนาสุชาวดีได้นะคะหากใครสนใจทีมงานช่างพัด ช่างดีฝีมือดีงานเนียบมาก ทำจบส่งงานทุกหลังสำหรับทีมงานช่างพัดนะคะ สำหรับบ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้นะสาวนัทจะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ